ต้องบอกก่อนเลยว่าป๋าเฟรมวันนี้ติดโควิดติดโควิด <laughs> ซีซั่นนี้กูไม่รอดครับน้องๆ แล้วก็จะมาอัปเดตอาการด้วยหลังจากที่พี่เนี่ยได้ทำการไปนู่นไปนี่ไปนั่นมา คือนอนแบบนอนครบหนึ่งชั่วโมงปุ๊บต้องตื่น ถ้าไม่ตื่นแม่งทรมานจัดอะเออแบบมันปวดอะไรไม่รู้เว้ย สมมติเราลุกได้ไหมหัวมันจะปวดละตุบตับตุบตับตุบตับเนี่ย โอเคครับก็ต้อง <coughs> โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับทุกคนเอาละ เริ่มมาแล้วยิ่งพูดเยอะแม่งหวัดแดกกว่าทุกคนวันนี้นะครับเรามีเรื่องจะมาบอกสำคัญอย่างหนึ่งไว้ทุกคนน้องๆอาจจะรู้ล่ะที่ใครที่ติดตามหน้าเฟซพี่บางคนก็จะไม่รู้ถ้าใครติดตาม YouTube แบบจริงจังต้องบอกก่อนเลยว่าป๋าเฟรมวันนี้ติดโควิดติดโควิด <laughs> ซีซั่นนี้กูไม่รอดครับน้องๆ แม่งเอ้ยคือต้องบอกก่อนเลยนะครับผมทุกคนคือวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้เราจะมาอัปเดตกันหลังจากที่เราหายไปนานเพราะว่าน้องๆหลายคนอยากจะถามเลยแล้วว่าพี่ครับทำไมป๋าถึงไม่ลงคลิปเลยพี่ครับขอคลิปแกล้งนู้นคลิปแกล้งนี่หน่อยครับพี่ครับจะไปขับรถทริปไหนอีกผมอยากดูรถพี่ครับรถน้องแดงเสร็จหรือยังคือต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้วันนี้ร้อนมากมันไม่ร้อนนะแต่กูแบบว่าร่างกายพี่ร้อนเองคือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เนี่ยติดโควิดนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตอาการด้วยหลังจากที่พี่เนี่ยได้ทำการไปนู่นไปนี่ไปนั่นมานะครับคือบางคนบอกว่าเอ้าป๋าป๋าไปทำงานมาถึงติดโควิดคือต้องบอกก่อนเลยนะครับผมผมว่าว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยก่อนหน้าที่อาจจะมันมีสองอย่างเลยคือก่อนหน้านั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยการที่ติดโควิดเนี่ยมันต้องแบบว่ามันต้องมีเชื้อเพาะก่อนต้องไปติดก่อนหน้าประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันหรืออะไรอย่างนี้หรือประมาณ ห้าหก วันคือบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ไปติดจากทริปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันต้องต้องต้องบอกก่อนว่าติดจากไหนก็แล้วแต่ไม่รู้แต่ที่รู้บอกก่อนเลยว่าใครที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยก็ตรวจอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าผมก็บอกพวกชงพวกแชมป์พวกพี่บงพี่แบงค์แล้วคือไอ้พวกเนี้ยมันก็เนี่ยมันก็ไม่กลัวพี่แบงค์มันก็ไม่กลัวขนาดคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้ไปทริปมาผมตรวจก่อนไปหมดแล้วนะทุกคนเลยตรวจก่อนไปคือไม่เจอขากลับมาก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะตรวจคือกลับมาแล้วมันง่วงไงก็เลยนอนพักก็สักหน่อยสองวันและอีกวันหนึ่งผมเนี่ยสั่งสระน้ำมาก็เลยชวนกันมาเล่นน้ำเออคือต้องบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยได้ทำการสั่งสระน้ำมาใช่ไหมและผมเนี่ยก็มีความคิดว่าไอ้สัตว์เอ้ยแม่งตอนนั้นยังไม่รู้นะเป็นโควิดไม่เป็นโควิดอ่ะอยากรู้ไงว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยวัยรุ่นพีวิลล่าแบบไม่ค่อยได้ไปนานแล้วอ่ะก็เลยชวนพวกเพื่อนๆมาชวนพี่วงพี่แบงค์มาตี้วัยรุ่นพีวิลล่าพอตี้เสร็จปุ๊บหลังจากจบวันนั้นไปผมก็ได้ทำการแบบว่าตื่นเช้าอีกวันนะวันที่สามที่สี่แหละตื่นเช้ามาแม่งรู้สึกแสบคอเว้ยอาการแสบคออ่ะไอ้เหี้ยแบบอุ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะแสบคอชิบหายเมียผมก็เป็นแสบคอเมื่อยปวดเมื่อยส่วนผมนะแสบคอเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรเลยนะแสบคอแบบว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมแสบคอแต่เสียงไม่เปลี่ยนด้วยเสียงไม่เปลี่ยนด้วยแต่แสบคอรู้สึกว่าแสบคอแล้วเวลาแบบขางทีนึงนี่แบบไม่มีเสลดไม่มีอะไรเลยผมก็เลยตัดสินใจว่าลองตรวจดีวะ เช้านั้นอะตรวจปุ๊บแย่เข้าไปลึกๆลึกๆปุ๊บหนึ่งขีดโอ้โหหนึ่งขีดก็เลยตกใจเฮ้ยเฮียเป็นอะไรวะไม่เป็นก็เลยโทรบอกเฮ้ยพี่เอ้ยเฮียพี่ผมรู้สึกไม่ดีเลยว่ะโทรบอกพี่แบงค์เนาะพี่แบงค์บอกว่าเอ้ยมันเป็นไรอะเหมือนจะเป็นโควิดฮะใช่เหรอไอสัตว์แล้วปาร์ตี้คืนนี้กูว่ะคือเอาง่ายๆเลยคือผมนัดมากินข้าวที่บ้านกันอีกรอบนึงผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนแล้วกันเออผมก็เลยแบบว่าไม่เอะใจไงก็เลยโทรถามพวกชงพวกแชมป์โทรถามทุกคนที่เคยเป็นโควิดนะว่าอาการมันเป็นยังไงมันก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเลยพี่อยู่ดีก็เป็นไม่เป็นอะไรเลยพี่อยู่ดีก็เป็นผมก็เลยแบบเอ้าแล้วกูเป็นเสลดอย่างนี้เป็นไหมอ่ะแล้วพี่ตรวจแล้วเจอวะล่ะไม่เจอผมก็เลยตัดสินใจตรวจอีกทีนึงแต่รอบนี้ผมตรวจคอนะเพราะว่าผมตรวจจมูกแล้วผมรู้สึกว่าเราแหย่เองอะเวลาใครตรวจโควิดตรวจแหย่เองใช่ไหมมันจะแหย่ไม่ลึกเว้ยแหย่ไม่ลึกเสร็จปุ๊บผมก็เลยลองตรวจเองเนี่ยตรวจเข้าไปตรวจในคอนะคือคอมันแสบมากแล้วเสลดมันจะเราจะจะรู้จุดเสลดรู้จุดแสบอะเราก็เอานั่นแหละแหย่เข้าไปเลยแหย่ไปฮะ เอาออกมาแบบ <coughs> โอ้โหเหมือนสำลักแต่เหมือนของจริงเลยเหมือนจะสำลักอ่ะพอหยอดเข้าไปทีหนึ่งปุ๊บเรียบร้อยโควิดถามหาเลยแม่งรู้ไหมครับน้องๆเครื่องตรวจโควิดอ่ะเราหยอดไปสองเม็ดแรกใช่ไหมคือมันเครื่องมันกำลังทำงานใช่ไหมมันกำลังวัดเลยแม่งพุ่งขึ้นมาปี๊ดมันจะมีตัวทีตัวซีนะแม่งพุ่งมาพุ่งตัวทีก่อนนะปี๊ดพอมาตัวทีปุ๊บปี๊ดปุ๊บแม่งแดงเถือกเลยแม่งแดงเสร็จปุ๊บด้วย <coughs> แดงเสร็จปุ๊บไม่พอมาถึงปุ๊บมาตัว C ปุ๊บตอนแรกผมก็ลุ้นนะถ้าสมมติว่าเครื่องมันขึ้นตัว T เดียวตัว C มันขึ้นแสดงว่าเครื่องพังหรือว่าเชื้อผมผิดอะไรอย่างเงี้ยทำผสมผิดอ่ะพอมาถึงตัว C ปุ๊บลุ้นอยู่ไอ้เหี้ยเครื่องแม่งต้องพังแน่เลยขึ้นมาตัว C ปุ๊บปุ๊บโอ้โหแดงสองตัวดิดูตามรูปเลย อ่ะเป็นไงล่ะครับน้องๆแดงสองตัวเลยนั่นแหละครับผมก็เลยแบบว่าได้ไปบอกแฟนแล้วก็โทรบอกบรรดาพี่ๆน้องๆแล้วผมก็โพสต์เฟซเป็นโควิดก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เราก็จะมาบอกกันประมาณนี้นะครับคือเอาง่ายๆเลยบางคนอาจจะถามไงกลัวถามว่าเฮ้ยป๋าเฟรมหายไปไหนทำไมอะไรอย่างนี้วันนี้อาจจะเล่าไม่ค่อยสนุกหน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมแบบว่ามีอาการแบบคือต้องบอกก่อนเลยว่าวันแรกอย่างที่บอกวันที่ตรวจเจอมีอาการแค่แสบคอเฉยๆนะครับพอหลังจากแสบคอแล้วนะครับวันที่สองนะอาการแม่งออกเว้ยวันที่สองคือต้องบอกก่อนเลยนี่ผมนอนห้องนอนนี่เลยผมแยกนอนกับแฟนนะเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงไม่ไปหาหมอคือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เนี่ยไม่มั่นใจนะวันนั้นนะที่ตรวจเจอ พี่ไปหาหมอแล้วพี่เนี่ยถ้าทำงานไปหาหมอคือบอกหมอครับผมมีอาการแสบคอครับเออคือเราไม่มั่นใจไงตอนนั้นเครื่องอ่ะก็บอกหมอผมมีอาการแสบคอเจ็บหนักเลยครับหมอบอกเลยไอ้น้องไปตรวจโควิดก่อนเลยผมก็เลยไปตรวจโควิดพอไปตรวจโควิดเสร็จปุ๊บต้องบอกก่อนเลยว่าเออขอโทษนะคะคนไข้เอ่อผลตรวจออกแล้วนะคะคนไข้ผู้หญิงมีผลเป็นลบนะคะแต่คุณผู้ชายมีผลเป็นบวกผมก็แบบช็อกเลยแบบเฮ้ยจริงเหรอครับพยาบาลใช่ค่ะตอนนี้ขออนุญาตไปนั่งคนเดียวเลยนะคะมานี่ค่ะมานี่ค่ะเขาก็ไปเปิดประตูห้องฉุกเฉินให้นั่งเนาะเออผมไปขอนแก่นรามมาคือต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้เหี้ยวันนั้นแบบช็อกอะแบบไอ้เหี้ยกูติดจริงๆเหรอวะผมก็นึกว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยจะไม่ติดจริงนะก็เลยแบบเข้าไปในห้องปุ๊บอีกรอบนึงพี่บงพี่แบงค์ก็โทรมาอีกรอบนึงเพราะว่าเขาเขาโทรถามให้แน่ใจไงเออ ก็แบบว่าวันนั้นติดโควิดหมอก็เลยให้ยงให้ยามาทีนี้กลับมารักษาตัวที่บ้านผมไม่อยากไปนอนโรงพยาบาลคือต้องบอกก่อนเลยว่าหนึ่งถ้านอนโรงพยาบาลเนี่ยบางคนบอกว่าถามค่าใช้จ่ายแพงไหมคือบางคนก็บอกว่ามีแบบว่ามีของรัฐบาลมีของเอกชนแต่ประเด็นเนี่ยพี่ทำประกันเขาเรียกว่ามีประกันสุขภาพไปแล้วอะไรประกันสุขภาพประกันโควิดคือถ้านอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีเงินรายได้ที่หายไปที่เราเป็นโควิดใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะไม่นอนคือหนึ่งเลยว่าแม่งก็ถามว่าแพงไหมแม่งก็แพงแหละรอบที่แล้วที่แพรเคยเป็นใช่ไหมมันโดนไปแสนเจ็ดอ่ะเออผมก็ไม่ได้แม่งนอนโรงพยาบาลเลยโดนไปแสนเจ็ดผมก็เลยแบบว่าถ้านอนโรงพยาบาลนะคือกูเหงาแน่และอีกอย่างผมกลัวผีไงผมก็เลยไม่นอนเออผมก็เลยมารักษาตัวที่บ้านและอีกอย่างเลยอาการมันคือคือเรารู้ปุ๊บเราเราดักเราดักอะไรเงี้ยและที่สำคัญเลยยาเนี่ยผมกินยาตามอาการนะคือหมอให้ยามาผมบอกอาการปุ๊บหมอเขาให้ยามาแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้กินก็คือฟาวิฟาวิผมไม่กล้ากินแต่บางคนกินแล้วตาฟงตาฟ้าคือหมอบอกแล้วนะว่ากินได้ก็ดีกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเออผมก็เลยเลือกที่ไม่กินคือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าฟาวิกินแล้วมันมันน่าจะมีผลข้างเคียงอันหนึ่งเลยคือถ้าสมมติว่ากินแล้วตาฟ้าตาเฟ้อเงี้ยผมกลัวอย่างหนึ่งเว้ยผมกลัวแบบเวลาขับรถเงี้ยเวลาไปไหนเงี้ยแล้วแบบอาการตามันฝ้ามันฟางเงี้ยแล้วเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์เงี้ยมันอันตรายผมก็เลยไม่กินเว้ย
Okay.
เออแล้วทีเนี้ยคือผมก็เลยกลับมารักษาตัวที่บ้านได้ประมาณเอ่อวันหนึ่งแหละวันนั้นแหละเออแล้วทีเนี้ยคืออย่างที่บอกเลยวันที่สองเนี่ยอาการของวันที่สองเนี่ยคือจะมาเล่าต่อจากนี้นะอาการวันที่สองเป็นไงอาการวันที่สองคือบอกเลยว่าตื่นเช้ามาครับนอนไม่แซบเลยไอ้ช้างมันบอกผมแล้วว่ามันนอนพี่เดี๋ยวพี่จะนอนไม่แซบพี่เชื่อผมสองสามวันแรกแม่งเป็นจริงๆเลยวันที่สองตื่นเช้ามาปุ๊บไอ้เหี้ยรู้สึกแบบร้อนแบบไข้ขึ้นสูงมากเออสามสามแปดสามเก้าผมไม่รู้เท่าไหร่ไม่มีที่วัดคือบอกเลยตัวร้อนอ่ะเออคือตัวร้อนนอนสั่นแบบร้อนแบบโหร้อนมากเขาผมตื่นมาประมาณหกโมงอ่ะผมโทรบอกแพ้แพ้เอาผ้าเช็ดตัวทิ้งมาให้หน่อยดิผ้าเช็ดผ้าเย็นอ่ะชุบน้ำให้หน่อยเออก็เลยมาชุบชุบเสร็จปุ๊บแล้วไอ้เหี้ยแบบตัวก็ไม่หายร้อนแบบคือนอนร้อนอ่ะตัวอุณหภูมิขึ้นแบบปี๊ดอ่ะฮีทอ่ะเหมือนแบบแข็งไม่หยุดอ่ะเออแบบเหี้ยนอนขดอ่ะแบบโอ้ยเหี้ยโคตรหนาวโคตรทรมานนะทุกคนบอกเลยว่าตัวร้อนประมาณตั้งแต่หกโมงยันยันเที่ยงอ่ะเออตอนนั้นพอเริ่มเที่ยงปุ๊บก็เริ่มซาวลงเริ่มแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไว้น้องๆแล้วก็พอไปถึงรอบเย็นรอบเย็นนี่หายกริ้งเลยรู้ไหมทำไมทุกคนผมเข้าไปอาบน้ำเว้ยแล้วผมไปยืนแช่น้ำประมาณชั่วโมงอ่ะเออยืนแช่น้ำอุ่นอ่ะคือกูไม่ไหวแล้วอะคือแบบว่าร่างกายมันร้อนแล้วแบบว่าอุณหภูมิแบบกูอยากโดนน้ำอ่ะซึ่งแบบว่าน้องๆอาจจะเคยเห็นว่าถ้าตัวร้อนมากก็จะไม่อาบน้ำใช่ไหมแต่วันนั้นผมอาการแบบว่ามันดีขึ้นแล้วไงแล้วแบบว่าตอนนั้นไม่มีไม่มีแบบว่าไม่มีไอไม่มีอะไรนะคือผมเป็นโควิดผมจะแปลกๆเว้ยมันจะไม่ไอไม่อะไรแบบคือมันเป็นมันเป็นทับมันเป็นผัดกันอะวันนั้นคือตัวร้อนอย่างเดียวก็เลยเข้าไปแช่น้ำแช่น้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหม บอกเลยว่าอยู่ดีตัวหายร้อนอาการเป็นปกติเออออกจากห้องน้ำมาปุ๊บอาการเป็นปกติเว้ยปกติเสร็จปุ๊บอ้าวไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนคนไม่เคยป่วยแต่จะมีอาการแค่ว่าจะไอจะเป็นสุดท้ายอะไรแล้วแต่ก็จะมีไอคอแรกคอแรกเล็กน้อยแต่ว่าคอรู้สึกว่าจะไม่แห้งแต่เหมือนจะแห้งเว้ยเหมือนแบบเหมือนคอเหมือนโดนเคลือบอะเข้าใจไหมครับน้องไม่รู้เหี้ยอะไรไปเคลือบแต่รู้ว่าแห้งตอนนี้ก็เหมือนเคลือบเว้ยทุกคนผมขออนุญาต ขออนุญาตกินเม็ดฟู่ก่อนเพราะว่าหมอให้มามาเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเล่าต่อผ่านวันที่สองไปปุ๊บพอมาเจอวันที่สามวันที่สามบอกเลยว่าตื่นเช้ามาเหมือนกันครับทุกคนตื่นมาตอนหกโมงคือบอกเลยว่ารอบนี้นอนเป็นเวลามากครับหนึ่งชั่วโมงต้องตื่นถ้าหนึ่งชั่วโมงไม่ตื่นมึงปวดเมื่อยไปทั้งตัวผมงงอีกเช่นเคยครับตัวไม่ร้อนไข้ยังไม่มีแต่ว่าปวดเมื่อยตามตัวเหมือนจะปวดหัวเหมือนจะเป็นไข้เหมือนแบบเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ยทุกคนอาการเหมือนปวดตามตัวเหมือนปวดจ้ำอ่ะเป็นจ้ำอ่ะปวดตุบตับตุบตับ ตุบตับตุบตับตุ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 บตับตุบตับและตอนนี้คือบอกเลยว่าไอ้ที่ปวดที่สุดนะปวดตรงซี่โครงปวดซี่โครงไว้ทุกคนปวดซี่โครงฝั่งซ้ายปวดซี่โครงฝั่งขวาปวดสันปวดข้างหลังเหมือนลมแบบเป็นอะไรไม่รู้อ่ะอืมแต่ที่รู้แม่งแบบคือปวดไปหมดอะทุกคนวันวันที่สามนะเออคือนอนแบบนอนครบหนึ่งชั่วโมงปุ๊บต้องตื่นถ้าไม่ตื่นแม่งทรมานจัดอะเออแบบมันปวดอะไรไม่รู้เว้ยอาการของวันที่สามนะปวดตุบตับตุบตับพอเหมือนเดิมเลยครับพอถึงตอนเที่ยงปุ๊บอาบน้ำกินยาหายเอองงไหมหายหายแต่ว่าไม่ได้หายปิดทิ้งนะมันจะแบบว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยสมมติเราลุกได้ไหมหัวมันจะปวดละตุบตับตุบตับตุบตับไม่รู้เป็นไรวันนั้นเป็นทั้งวันเลยตั้งแต่เที่ยงยันยันยันมืดอ่ะเออปวดตุบตับแต่ถามว่าผมกินยาไหมผมว่ากินยานะมีเป็นอะไรปุ๊บผมกินเลยเออกินแต่กินตามเวลาที่หมอให้มาทุกอย่างเออพอผ่านไปวันที่สามใช่ไหมไม่มีอะไรมากพอมาเข้าวันที่สี่นี่ครับนี่วันที่สี่ก็คือวันนี้คืนวันที่สี่อ่ะบอกคืนวันที่สี่ก่อนเลยคืนวันที่สี่เนี่ยเสียงกูเป็นอย่างนี้ละหายใจไม่ออกเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรหายใจไม่ออกแล้วก็อาการหัวยังปวดตุบตับตุบตับแล้วทีนี้ปวดซี่โครงเหมือนเดิมอืมแต่ไข้ไม่มีนะสบายดีไม่มีไข้ไม่ตัวร้อนแต่เป็นหวัดเป็นหวัดเหมือนหวัดอย่างเงี้ยเหมือนเป็นอย่างเงี้ยครับทุกคนคือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ยังแข็งแรงดีไหมก็ยังแข็งแรงดีสบายคุกคักคุกคักคุกคักเออยังสบายดีแล้วก็บางคนถามว่าเฮ้ยป๋าแล้ววันเนี้ยป๋าเนี่ยทำอะไรระหว่างที่แบบว่าป๋าอยู่แต่ในห้องนะคือต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้อยู่ห้องนี้ห้องเดียวห้องนี้เราก็ยังเป็นห้องนอนเนี่ยเราจะมีบอกเลยว่าป๋าอยู่คนเดียวป๋าเหงาว่าเปล่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าปกติเราก็จะมีพวกม้าเร็วก็จะมีพวกน้องแชมป์พวกอะไรเขามาส่งของให้นะครับนะป๋าก็ไม่มีอะไรค่ะวันๆป๋าก็จะยึดห้องอยู่สองห้องนี่แพรก็จะอยู่เอ้ยแพรเย้พลเมียว่ะโอ้คิดถึงจังเลยอ่ะตัวเองคิดถึงอ่ะตัวเองออกมาฮะ
ด้วย
ใส่แล้วออกมานี่สิ
อยู่บ้านอยู่
เย้คิดถึงตัวเองบางคนคนดูเขาบอกว่าทำไมตัวเองไม่เห็นจะมีลูกเขาสักทีเลยอะ
เดือนหนึ่งเอาครั้งหนึ่ง
ตัวเองเราเอาเอาเอาแบบว่าเรามาเอาเอาทิปไหมเนี่ยทุกคนโอ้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 เอาเราเราเอาดิเอาดิโอ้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  เอาตัวเองหลบไปดิเขาจะเข้าห้องคอมคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยจะเป็นผัดเวรประมาณว่าถ้าผมจะออกห้องเนี่ยผมก็จะบอกแพรก่อนนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะออกนอกห้องนะคือจะให้เขาเนี่ยใส่แมสก่อนแล้วก็จะให้เขาเตือนก่อนแต่ตอนนี้มันเป็นฉุกเฉินที่เขาถูห้องอยู่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปห้องคอมกันเลยดีกว่านี่ครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งบางคนถามว่าพี่พี่เหงาไหมพี่ก็ไม่เหงานะพี่ก็จะอยู่ห้องนี้นี่อันนี้พี่ยึดไว้สองห้องนะครับห้องนั้นมันไม่มีแอร์ไงผมก็เลยไปยืนห้องนี้นี่บางคนบอกว่าเอาแล้วป๋าป๋าเป็นไข้ป๋าจะเล่นเกมอีกผมก็เล่นเกมได้นะที่ผมก็นั่งทำงานทำอะไรเงี้ยเล่น
Okay.
จี ที เอ เล่น Valorant เล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นไปเรื่อยครับทุกคนนะก็วันนี้เรามาอัปเดตกันประมาณนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากเลยคือถามว่าป๋าเฟรมน่าจะหายไวๆไหมคือผมก็บอกไม่ถูกนะครับว่ามันจะหายไวหรือเปล่านะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะน้องๆนะคือวันนี้พี่จะรีบหายแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบทำคลิปให้ดูนะครับน้องๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะอย่าลืมนะดูแลตัวเองให้ด้วยอย่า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 เป็นเลยโควิดอ่ะซีซั่นนี้กูแบบคือผมไม่ได้ตั้งใจเป็นนะแต่แม่งเป็นเองว่ะทุกคนเออก็วันนี้วันที่สี่ถ้าลงคลิปแล้วก็ประมาณที่สี่ผมกล่าวว่าผมจะกักตัวประมาณแปดวันถ้าสมมติแปดวันเชื้อไม่หายเต็มที่ประมาณสิบวันสิบสองวันก็เดี๋ยวเอางี้ครับถ้าอาการดีขึ้นเดี๋ยวเราทำคลิปแบบว่าแถวบ้านก็ได้เนี่ยอยากทำคลิปอยู่ที่บ้านก็ได้อยากให้ผมแกล้งอะไรเมียนะบอกไว้เลยเผลอๆนะอาจจะ stream เกมก็ได้ถ้าอาการดีขึ้นเด้นะครับทุกคนเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วว่าพูดเยอะคือเหนื่อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้หอบแล้วคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมนั่งนานไม่ได้นั่งนานตอนนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโควิดอ่ะหัวแม่งตุบตับตุบตับตุบตับเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ทุกคนไปละใครมียาอะไรดีๆแนะนำด้วยแนะนำหน่อยนะว่าต้องกินอะไรให้มันหายหายไวๆถ้าไม่ได้กินฟาวิอะเนาะ